สวัสดีครับวันนี้เป็นเย็นวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับ เวลาประมาณ หกโมงเย็นนะก็เป็นเวลาที่ เหมาะกับการดูดาวเคราะห์นะครับ ก็เป็นช่วงที่เคยบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดูดาวเคราะห์ได้ดีนะ ก็คือเป็น ช่วงที่เราสามารถเห็นดาวศุกร์ กับดาวพฤหัสดาวเสาร์เนี่ยในองศาที่สูงหมายความว่าไม่ต้องมันอยู่บนหัวเราเนี่ยคือไม่ใกล้ขอบฟ้ามากสังเกตได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งของดาวกันนะ เริ่มจากทางทิศตะวันตกนะครับ จะเห็นดาวศุกร์ สว่างอยู่ตั้งแต่ประมาณช่วงก่อนหกโมงแล้วนะครับ ถ้าใครดูสังเกตท้องฟ้าดีเนี่ยจะเห็นขึ้นตั้งแต่สักห้าโมงครึ่งเนี่ยเห็นแล้วนะครับ จะเด่นเด่นมากๆครับสว่างแบบเกินหน้าเกินตาเลยนะครับ ช่วงนี้ดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่บนท้องฟ้าประมาณเดี๋ยวผมขอวัดองศาก่อนนะ สิบห้า สามสิบนะครับ ประมาณ สามสิบ องศานะครับ แล้วก็จะเริ่มต่ำลงนะครับ หลังจากช่วงนี้ไปเนี่ยดาวศุกร์จะเริ่ม ปรากฏองศาที่ต่ำลง เพราะว่าเขาเป็น ดาวเคราะห์วงในนะครับ บางทีเขาเขาจะสูงขึ้นไปเนี่ย แล้วเขาจะเริ่ม วกกลับลงมานะครับ คือหมายความว่าถ้าเป็นสังเกตวันต่อๆไปเนี่ย ดาวศุกร์ ในเวลาเดียวกัน หกโมงเย็นเหมือนกันอย่างเงี้ย เขาจะเริ่มปรากฏองศาที่ต่ำลง เพราะว่าเขาจะตีวงกลับลงมา เพราะเขาเป็นดาวเคราะห์วงในนะครับ ส่วน ด้านอีกด้านหนึ่งทางฝั่งตะวันออกเนี่ย บนเกือบเหนือหัวพอดีเนี่ย อันนี้เป็นดาวพฤหัสนะครับ เดี๋ยวสักพักคงคงจะเห็น อ่ะ ไม่สักพักอะมาแล้วฮะ ด้านข้างเนี่ย สังเกตแสงไฟมันส่องเนาะ เดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึงนะ อันนี้เป็นดาวพฤหัสนะครับ แล้วก็ ใกล้ๆกันจะเป็นดาวเสาร์นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู ดาวศุกร์แล้วกัน อยู่ไหนนะ ดาวศุกร์ นะครับ ดาว อ่ะ อยู่นี่นะ มาแล้วนะครับ จะเป็นดาวศุกร์นะ ครับ อันนี้ก็เป็นการ ดูดาวศุกร์กับดาวพฤหัสด้วยกล้องดูดาวในวิธีปกตินะครับ ที่คนทั่วไปสามารถรับชมได้นะครับ ก็จะเห็นเป็น ภาพประมาณอย่างที่เห็นนะ ก็ถ้าถ้ามองด้วยตาเปล่าผ่านกล้องจริงๆ ผ่านเลนส์กล้องจริงๆจะเห็นภาพที่คมชัดกว่านี้มากนะ ช่วงนี้เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ใกล้โลกก็จะเห็น เห็นถึงรายละเอียดเห็นสีสันแล้วเริ่มเห็นสีสันเป็น เริ่มเห็นเข็มขัด สีน้ำตาลคาดดวงกลมสีขาวแล้ว อันนี้คือช่วงที่อยู่ใกล้โลกจะเห็นรายละเอียดเยอะหน่อยนะ ก็อย่างที่เห็นนะก็คนที่เริ่มต้นดูเนี่ยก็จะต้องใช้ความอดทน การใช้กล้องการหาดาวบนท้องฟ้าเนี่ยต้องใช้ความอดทนสูงนะแล้วก็ต้องใช้สมาธิรวมถึงการอดทนเรื่องของยุงกัดด้วยตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วขาลายหมดแล้วนะก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาอัดคลิปนะก็เอาเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่นะครับ